การเป็นรูปธรรม และยั่งยืน ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยให้ความสำคัญของการพัฒนาของคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงได้กำหนดการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนโดยผ่านกลไกศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกระดับ และมีการติดตามให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนตามระบบ TPMAP รวมถึงการบูรณาการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนร่วมกับหน่วยงานภาคีต่างๆในระดับพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหนุนเสริมกลไกในการเยี่ยมเยือนดูแลชีวิตให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนโดยยึดหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของครัวเรือนยากจนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงแสดงให้เห็นถึงกระบวนการการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จการดำเนินงานจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนงานและเพื่อประชาสัมพันธ์กระตุ้นความสนใจและเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการร่วมมือกันขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนระดับพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา การจัดกิจกรรมในวันนี้มีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย คณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งระดับจังหวัดอำเภอ บุคลากรหน่วยงานภาครัฐเอกชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาสื่อมวลชนและประชาชนผู้สนใจ ผู้แทนเครือข่ายกลุ่มองค์กรที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น 199 คน โดยมีกิจกรรมในการดำเนินงานดังนี้ 1. นิทรรศการโมเดลความสำเร็จในการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งครัวเรือนตัวอย่างการพัฒนาคุณภาพชีวิตจากทุกอำเภอ อำเภอละ1บูธจำนวน 11 บูธ 2. สาธิต เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตจำนวน 3 อาชีพได้แก่อาชีพร้อยหินสีจากคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินและวิทยากรกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินภูคอ 2. อาชีพปักผ้าและกระเป๋าผ้าต้นมือจากกลุ่มศิลป์เกษียณอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา และ 3.
อาชีพการทำแซนด์วิชอาหารว่างกลุ่มสลัดโลบ้านเกาะกลางอำเภอบางปะกง 3. เวทีเสวนา หัวข้อแนวทางสู่ความสำเร็จในการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน 4. พิธีมอบประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติบุคลากรผู้นำกลุ่มองค์กรเครือข่ายงานพัฒนาชุมชนจำนวน 92 รางวัล ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่ในการจัดงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์และชุดการแสดงจากชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวเปิดการจัดกิจกรรมทำพิธีเปิดกิจกรรมมอบใบประกาศเกียรติคุณและเยี่ยมชมนิทรรศการตามลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ก็ขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนะคะกราบนมัสการนะคะพระครูวีระปัญโยภาสเจ้าคณะตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวนะคะแปลงโคกหนองนาของท่านเป็นแปลงสาธิตซึ่งดิฉันเคยไปเยี่ยมชมแล้วท่านก็ได้ให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนในงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนในมิติด้านการศึกษามิติด้านการสาธารณสุขและมิติในการพัฒนาด้านอื่นๆเป็นอย่างดีกราบขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะใกล้ฉันเพลเดี๋ยวท่านอยู่แป๊บเดียวดิฉันพูดแป๊บเดียวค่ะนะคะแล้วก็เรียนท่านพัฒนาการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านนายอำเภอเมืองตลอดจนทุกท่านที่เป็นคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดฉะเชิงเทราท่านพัฒนาอำเภอตลอดจนภาคีเครือข่ายในแวดวงพช แวดวงเกษตรนะก็มีด้วยเนาะทุกท่านนะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดมหกรรมความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในวันนี้นะคะจากฟังที่ท่านพัฒนาการจังหวัดกล่าวรายงานเรามีหลายกิจกรรมด้วยกันในวันนี้นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของการดำเนินงานเพราะโครงการมันชื่อมหกรรมความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนแต่ในรายงานเนี่ยไม่ได้กล่าวไว้ว่าความสำเร็จนั้นอยู่ในระดับไหน คนจาก TP-MAP ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงานเนี่ยมันมี3ระดับคืออยู่รอดพอเพียงแล้วก็ยั่งยืนท่านตอบได้ไหมทุกปีที่ท่านจัดขึ้นเนี่ยอยู่ระดับเลเวลไหน วันนี้เขาอาจจะอยู่รอดไปแล้วเศรษฐกิจณวันนี้เนี่ยมันแย่นะคะท่านวิกฤตต่างๆมันเกิดขึ้นมากมายเลยฟังดิฉันเล่านะ หนึ่งวิกฤตการเมืองไม่รู้จะอยู่หรือจะไป สองวิกฤตแรงงาน วันนี้ คนเขมรน่ะพูดตรงๆเขาไม่เรียกเขมรเขาเรียกแค่แมวนะคนกัมพูชาเนี่ยค่ะที่เป็นแรงงานในพื้นที่จังหวัดเนี่ยเดินทางกลับประเทศ4,000 กว่าคน เพราะนั้นกำลังซื้อส่วนหนึ่งหดหายไปกำลังที่เป็นแรงงานเขาทำงานที่คนไทยไม่ทำค่ะเช่นฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าควาย ที่โดนหนักก็คือ CP นะคะที่ แรงงานเหล่านี้อยู่นะคะวิกฤตด้านแรงงานวิกฤตเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ แปดริ้วอยู่ในเขต EEC เพราะฉะนั้นค่าแรงเนี่ย400 บาทถามว่าสูงไหมสูงกว่าจังหวัดอื่นค่ะ เพราะเป็น3จังหวัดที่ค่าแรง400 บาทจังหวัดในเขตปริมณฑล300 กว่า350 360 375เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องอะไรเลยว่าขีดความสามารถในการแข่งขันถ้าต้นทุนที่เราสูงกว่าคนอื่น มันสูงมากแล้วเราจะอยู่อย่างไร เพราะนั้นในมิตินี้จึงเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้น วันนี้เนี่ยเอาแค่ว่าไม่ต้องเพิ่มรายได้หรอกแค่ลดรายจ่ายแล้วใช้ชีวิตอย่างมีสติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็เพียงพอแล้วค่ะท่าน นะคะทุกท่านทราบ3ห่วง2เงื่อนไขที่ฉันบอกเสมอมาว่าความรู้คู่คุณธรรมที่เป็นเบสิกก่อนที่จะไปสร้างของ3ห่วง2เงื่อนไขนี้ต้องมาก่อนเสมอค่ะคือท่านมีความรู้ รู้แจ้งนะคะรู้ในสิ่งที่ท่านทำเอาความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของท่าน วันนี้หนี้สินภาคครัวเรือนไทยพุ่งสูงมากเป็นหนี้สินที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ค่ะท่าน หนี้บัตรหนี้บ้านหนี้รถยนต์ ท่านลองดูสิถ้าคนกู้หนี้ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วจะเอารายได้ที่ไหนมาส่งหนี้ เวลาประชุมของท่านเกษตรและสหกรณ์กองทุนฟื้นฟูทีเราจะเห็นแต่ หนี้ที่มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นหนี้เสียประชุมเรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของทางพช.ทีเราจะเจอหนี้ในลักษณะนี้ตลอดเวลายังไม่นับหนี้กองทุนหมู่บ้านหนี้ที่อยู่นอกระบบ วันนี้ทำไมถึงต้องทำ Fico Finance ซึ่งต้องทำให้หนี้นอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบเหล่านี้เนี่ยเป็นวิกฤตที่ซ้ำเติมมากไทยเนี่ยติดอันดับ 9 ในการนี่เป็นหนี้สินภาคครัวเรือนสูงสุดแต่หนี้สินที่ภาคครัวเรือนที่สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ฟินแลนด์แต่เป็นหนี้เพื่อเอาไปลงทุนประกอบอาชีพอันนั้นมีเงินกลับมาแต่ไทยกลายเป็นหนี้ที่เอาไปจับจ่ายใช้สอยค่ะเพราะนั้นย้อนกลับมาที่3ห่วง2เงื่อนไขค่ะท่าน ถ้าท่านมีความรู้แล้วประยุกต์ใช้ความรู้นั้นให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอันนี้เรียกว่ามืออาชีพค่ะ ถ้ามีความรู้แล้วความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด มันก็อีกลักษณะหนึ่ง ความรู้ที่อยู่ใน2เงื่อนไขก็คือทำให้ท่านเป็นคนเก่งค่ะ ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือคุณธรรมค่ะ คุณธรรมนี่เป็นคุณธรรมพื้นฐานในสังคมไทยที่พระอาจารย์ไก่ ได้สั่งสอนอบรมมานะคะ ซื่อสัตย์สุจริตขยันอดทนแบ่งปันเกื้อกูลกตัญญูเหล่านี้เป็นคุณธรรมเป็น symbolic เป็นลักษณะนิสัยของคนไทยอยู่แล้ว นะคะท่านเอาคุณธรรมมาใช้กับการดำเนินชีวิตประจำวันเอาง่ายๆหมู่บ้านศีลห้าเมื่อวานเพิ่งไปรับการตรวจประเมินหมู่บ้านศีลห้ามาที่อำเภอราชสังเอาง่ายๆแค่ศีลห้านะคะ ดิฉันก็ถือวันนี้ไม่บี้มดไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนใครเพื่อไม่ให้ใครมาเบียดเบียนตัวเองทำไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือ ข้อ4ตอแหลค่ะ ในชีวิตความเป็นรองผู้ว่ายังต้องตอแหลบ้างดุบ้างตำหนิบ้างถามดูเวลาดิฉันประชุมดิฉันเอาจริงเอาจังแค่ไหนดูผลตลอดนะข้อนี้ยังทำไม่ได้ ศีลห้าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตปกติคุณธรรมเอาง่ายๆพื้นฐานศีลห้านะคะ คุณธรรมทำให้ท่านเป็นคนดีทำให้สังคมเป็นคนดี เพราะนั้นความรู้คู่คุณธรรมมันคือให้เกิดคนเก่งกับคนดีค่ะท่าน ชีวิตสังคมในปัจจุบันในชุมชนไม่ต้องการอะไรเนี่ยถ้ามีคนเก่งคนดีอยู่ในพื้นที่ท่าน นะคะเอาแค่นี้พอค่ะแล้วมันถึงไปเกิด สามห่วงที่ขึ้นมานะคะท่านพอท่านรู้แล้วเก่งแล้วท่านดีมีคุณธรรมแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดเรื่องของความพอเพียงพอประมาณมีเหตุมีผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันค่ะท่าน ดิฉันเคยฟัง ท่านด็อกเตอร์ อะไรนะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวจำชื่อได้แล้วมาบอกอีกที <laughs> ท่านพูดถึงว่าไอ้หลักความพอเพียงง่ายๆคนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมาย TP-MAP เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ ไอ้ความพอเพียงมันก็คือว่าพอประมาณมีเหตุมีผลแต่ถ้าจะไปให้ถึงการความยั่งยืนเนี่ยก็คือเรื่องของการออม คุณมีเงินเก็บเถอะค่ะ จะได้ไม่ไปเป็นหนี้แบ่งเก็บแบ่งเจียดไว้นะคะออมวันนี้ระบบการออมมันลงไปถึงหมู่บ้านชุมชนแล้ว มีกอชที่ต้องออมนะคะมีเรื่องของการออมเงินกับ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีเรื่องของการออมเงินกับกองทุนหมู่บ้านแต่ส่วนใหญ่เราไปออมไว้เพื่อกู้ค่ะ ขอให้เป็นเรื่องของการออมโดยแท้จริงวันนี้คนมีเงินคือมีอำนาจท่านจะไปอยู่ชีวิตยังไงกับเบี้ยคนชราเมื่อท่านแก่ตัวไป เพราะฉะนั้นท่านต้องมีเรื่องของเงินออม นะคะ แล้วก็ สุภาษิตสุนทรภู่นะคะ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนั่นเป็นเรื่องของการออมอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์นี่คือเรื่องของความพอประมาณค่ะมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อันนี้เป็นเรื่องของความมีเหตุมีผล ถ้ามีมากจะใช้มากก็เรื่องของท่านแต่ท่านมีน้อยท่านจะไปใช้กินอะไรไข่เจียวเจ๊ไฝ จานละ 4,000 ท่านอย่าไปกินค่ะเนาะ อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน อันนี้คือเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ นะคะ เอาง่ายๆเนี่ยถ้าอยากอยู่รอดในโลกใบนี้ในวิกฤตอย่างนี้ ยึดถือสุภาษิตสุนทรภู่ที่เรียนกันมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาเนี่ยเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะท่าน อยู่ให้รอดค่ะในวิกฤตนี้ เราไม่รู้หรอกว่าเดี๋ยวแผ่นดินไหวมันจะมากระทบเราเมื่อไหร่ ความเสียหายมันจะเกิดวงกว้างเท่าไหร่ สงครามชายแดนมันจะสงบยุติเราคาดอะไรไม่ได้ แต่ที่แน่เนี่ย climate change เรื่องของภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป แล้ววันนี้ถ้ามันทำให้ข้าวที่ท่านปลูกเนี่ย มันร้อนซะจนข้าวไม่ออกรวง มันทำให้มะพร้าวน้ำหอมที่มีชื่อของจังหวัดฉะเชิงเทรามันร้อนซะจนไม่ติดจั่น มันทำให้มะม่วงเนี่ยไม่ออกช่อ แล้วท่านจะทำอะไรคะ วันนี้เนี่ยมันสำปะหลังดีดราคาดีดขึ้นมาเพราะเราไม่เอาเข้ามาจากทำกัมพูชา แต่การเคลื่อนย้ายมันสำปะหลังโดยที่ไม่มีการแจ้งอยู่เนี่ยมันทำให้เกิดโรคใบด่างระบาด มันสำปะหลังเนี่ยเป็นพืชที่ทนที่สุด ยัดมันลงไปในดินไม่ต้องรดน้ำมันก็เติบโต แต่วันนี้ค่ะมันเกิดโรคระบาดที่เราก็ยังหาทางแก้ไม่ได้ ถ้าเกิดทีเนี่ยต้องขุดมันทิ้ง ขุดทิ้งค่ะทำลายทิ้งอย่างเดียวทำลายซากทิ้งอย่างเดียวนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้ท่านตระหนักในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พูดนานไปเดี๋ยวท่านไม่ได้ฉันข้าว เอ้า ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดำเนินงาน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ พึงระวังในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะ ที่อยู่ณที่แห่งนี้ตลอดจนที่ไม่ได้มาเนี่ยที่ได้ร่วมกันบูรณาการขับเคลื่อนค่ะ Impact สำคัญที่สุดก็คือประชาชนค่ะ ท่านอยู่ดีกินดี ท่านมีทุกข์น้อยลงนิดนึง เราก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของภาคราชการแล้ว วันนี้เนี่ยมันต้องบูรณาการประสานกันทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม สถาบันการศึกษา และสถาบันทางศาสนา เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจวิกฤตต่างๆ ให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ ก็ขอให้การจัดมหกรรม ในวันนี้เนี่ยเกิดผลสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการ เดี๋ยวฉันต้องเดินตามบูธดิฉันจะถามว่าตอนนี้ท่านอยู่รอด ท่านพอเพียงแล้วท่านยั่งยืนหรือยัง เตรียมคำตอบไว้ให้ดิฉันด้วยนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของมหกรรมความสำเร็จค่ะ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเปิดโครงการมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนณบัดนี้และขอบคุณทุกท่านมากค่ะกราบนมัสการ
ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอย่างสูง ลำดับถัดไปจะเป็นพิธีเปิดโครงการมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของประชาชน ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดฉะเชิงเทราท่านพัฒนาการจังหวัดฉะเชิงเทรา และท่านพัฒนาการอำเภอให้เกียรติด้านบนเวทีเพื่อร่วมทำพิธีเปิดขอเรียนเชิญค่ะ
ก็จะเป็นการบันทึกภาพในส่วนของพิธีเปิดนะครับ ก็จะมีนะครับ บัวรดน้ำนะครับให้กับท่านประธานนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับจำนวน 5 ท่านด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นจะมีการให้สัญญาณนะครับ นับถอยหลังนะครับ เพื่อทำการบันทึกภาพนะครับ แล้วก็เป็นพิธีเปิดนะครับ 5 4 3 2 1
พวกเราทำได้คุณพ่อ สังคมแห่งการแบ่งปันความสุข ประเทศไทยมีดี การเงินวิถีพุทธ ต้นไม้ของพ่อ เหงื่อของเราจะเทไปให้ต้นไม้ของพ่อนั้นงดงามครับ ในหลวงช่วยพวกเราด้วยนะ พวกเราจะดูแลรักษาต้นไม้ของพ่อครับ
ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ด้านบนเวทีเพื่อร่วมมอบพิธีประกาศเกียรติคุณนะคะและขอเรียนเชิญคณะกรรมการบริหาร